ถ้าคนมันจะรักอยู่เฉยๆมันก็รักนะคะถ้าคนมันจะเกลียดอยู่เฉยๆมันก็เกลียดพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรามีความรัก เราก็เติมความรักให้กันและกันเนาะอันนี้คือลูกชายยังเป็นความรักของเราเขายังเด็ก แต่ถ้าโตขึ้นมาเดี๋ยวเขามีแฟนเขาก็เลือกชีวิตเป็นของเขานะคะจริงๆมองอย่างเป็นจริงความเป็นจริงนะ ถึงเวลารักหมดอายุเราก็ต้องทำใจ สู้ๆกันต่อไปสาวๆเอ้ยนะจริงๆแล้วสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเราจะรู้เนาะ ซึ่งว่านิสัยเขาเป็นยังไงแต่คนเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแผนสองคอยระมัดระวังนะคะรักตัวเองให้มากเนาะ เติมความสุขในทุกๆวันอย่าคาดหวัง นะคะจะให้เขารักเราตลอดไปแต่วันนี้เรายังมีความรักให้กันและกันอันนี้คือหัวใจสำคัญของความเป็นจริง ของความเป็นจริงของชีวิตพี่น้อง <laughs> เอ้ยสดชื่นนะคะก็ฝากเป็น กำลังใจถึงสาวๆทุกๆคนที่เกิดปัญหาที่รู้สึกว่าแปลกๆทะแม่งทะแม่งในชีวิตนะคะ เนาะบางครั้ง
Pas op, papa, ik ga dit gooien.
เราคิดว่าเราทำดีที่สุด พอถึงสุดท้ายมันไม่ใช่เขาเรียกว่าหมดเวลานะคะเขาเรียกว่ารักหมดอายุหมดเวลาเราก็ต้องทำใจยอมรับความเป็นจริงเท่านั้นเองแต่หนึ่งสิ่งนะ หนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ save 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 ให้กับตัวเองเก็บเก็บเก็บนะคะเงินเนาะมีเงินในกระเป๋า วันข้างหน้าเราจะได้ ไม่ลำบาก
Mama, papa gaat naar de auto.
หลายๆคนบอกว่าเงินไม่สำคัญ วาย
Papa gaat naar de auto.
คำนี้ว่าผิดเด้อสำหรับยายจ๋านะคะมีเงินในกระเป๋าเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังปลอดภัยและหลายๆคนก็ มีสามี support เรื่องเงิน นะคะแล้วถึงวันหนึ่งไม่มีเขา คนที่ลำบากก็คือเราไหนไหนมาดูดิ ย่าเขาบอกอันนี้ก็กินได้พะนะ ฝรั่งค่อยเด้อไปแล้วพี่น้องขา สู้ๆวางแผนชีวิตให้กับตัวเองให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยเนาะ ง่ายๆเลยนะ ยอมรับความเป็นจริง ยายจ๋ามีอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ไว้แป๊บหนึ่งอ้าวไม่รอแล้วนะคะดูสิ ชีวิตเราวิ่งตามคนอ่ะมันเหนื่อยนะ ถ้าเดินควงคู่กันไปเนี่ยกับคำว่าชีวิตคู่นะ มันจะมีความสุขกว่าถึงแม้จะเหนื่อยก็มีพลังมีแขนให้เกาะแต่ถ้าเราสุดท้ายแล้วเราต้องวิ่งตามเขา ในแบบที่เขาเป็นยอมเขาทุกอย่าง เอาจริงไม่รอดนะ เอาจริงเนาะเปรียบเทียบและแลกเปลี่ยนกับความสุข แล้วฝากชีวิตไว้เพียงแค่เขาให้เราได้แค่เงินอย่างเดียวแล้วไม่มีความสุขในหัวใจในเรื่องอื่นยายจ๋าขอลุกขึ้นสู้ด้วยขาตัวเองดีกว่านะคะ เพื่อตัวเองมันจะมีความภูมิใจมากมายเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่ารู้สึกยังไง รู้สึกระแวงรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งเราก็เตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนด้วยขาตัวเองนะคะป้องกันตัวเองปลอดภัยดีที่สุดจ้า